นางจะเล่นมนต์ดำคุณไสยก็คงเล่นใส่คุณนั่นแหละไม่เล่นหรอกใส่แม่ย่านางเพราะแม่ย่านางนะคะนางเอ๊ะล่ะแม่ แม่ย่ามายืนดู แม่ย่ามายืนดูนะมายืนดูอยู่ สวัสดีค่ะ พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกวันนี้นางมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นข่าวของคุณพ่อลุงพลป่วยเป็นอะไรนะไม่สบายถึงขั้นไปแอดมิดที่โรงพยาบาลกกอก น้ากระแตฝากถึง เอฟ ซี อะไรบ้างนะคะฝากถาม เอฟ ซี ค่ะเป็นคำถามนะคะฝากถาม เอฟ ซี มีอะไรบ้างและนางมาตอบคำถาม เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ตรงคลิปนางแล้วก็ตรงไลฟ์สดของนางนะคะว่า เป็นยังไงอะไรบ้างวันนี้มาฟังกันเลยจ้า นาง เผาพริกเผาเกลือแล้วนะ <laughs> เผาแต่ไม่ได้แช่งใครนะนางจะเผาไปทำอะไรนะคะแล้วก็ฟังนาง แล้วก็ฟังนางพูดไปนะคะนางก็จะเผาไปปนปลานะคะ ทำน้ำพริกปลาย่างที่เอามาจากประเทศไทยกินอร่อยอร่อยค่ะ นะคะอัปเดตข่าวของคุณพ่อของลุงพลก่อนนะคะว่าคุณพ่อของลุงพลน่ะ ป่วยนะคะเนื่องจาก เป็นหืดหอบนะคะ หืดหอบเนี่ยมันสำคัญนะคะมันสำคัญคือคุณพ่อมาอยู่บ้านคุณลุงพลแล้วทีเนี้ย เลยไม่ได้ไปเอายาตามนัดค่ะ ยายาทานก็หมด ยาเป่าก็หมดนี่แหละค่ะเลยทำให้อาการของคุณพ่อนะคะกำเริบเนาะเลยได้ส่งโรงพยาบาลนั่นเองค่ะก็ต้องไปพ่นนะคะต้องไปพ่นควันต้องไป เติมต้องไปทั้ง ฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคนหืดหอบนี่มันต้องไป ลมควันพ่นอยู่แล้วเนาะแล้วนะให้อยู่แล้วเพราะว่าอันตรายด้วยนะคะถ้า เรา ขาดยาเป่าเนี่ยนะคะ ต่อให้เป็นหนุ่มนะคะที่แข็งแรงมากๆก็ช่างเถอะหืดหอบนี่นะคะ ต้องพกยาห้ามอย่าให้ขาดนะคะต้องซื้อมาสำรองไว้เยอะๆนะคะเพราะว่าพ่อแม่บางทีอาจจะลืมค่ะอาจจะหรือว่ามันแบบฉุกเฉินมันต้องมีสำรองค่ะมาไว้นะคะมาไว้ตลอดหืดหอบเนี่ยเพราะว่าพ่อนางเป็นอยู่นั่นเองค่ะ คุณพ่อนางเนี่ยนางจะให้ซื้อมาเผื่อมาสำรองตลอดไปไหนต้องพกติดตัวตลอดนะคะเพราะมันอันตรายจริงๆค่ะหืดหอบนะคะดาราดังคุณ ออฟอภิชาติเหรอประเทศไทยเราอ่ะก็เสียชีวิตเพราะโรคหืดหอบนะคะเพราะว่าถ้ายาพ่นอ่ะมันอยู่ไกลหรือไม่ได้พกมาด้วยแล้วมันเป็นขึ้นอ่ะมันจะอันตรายมากค่ะนี่แหละนะคะที่สำคัญคือพวกโรคนี้นะคะห้ามแบบอาบน้ำเย็นจัดค่ะแล้วก็พวกอ่าคั่วพริกคั่วเกลืออะไรไหนอย่าไปอยู่ใกล้ค่ะเวลาเราสำลักแล้วอะไรมันจะขึ้นค่ะด้วยนะคะพวกหืดหอบเนี่ยต้องระวังเนาะ ก็ อ่าก็อาการดีขึ้นนะคะอาการดีขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอดูแลดีแล้วน่าจะออกโรงพยาบาลได้แล้วนะเพราะว่า <laughs> ตอนนี้นางอยู่ทางนี้ก็ไม่ได้ติดตามข่าวทางโน้นนะคะว่าออกโรงพยาบาลแล้วหรือยังนะคะแต่เห็นแต่ตอนที่ว่าเออคุณหมอนะคะมาดูแลมาถามว่าเป็นอะไรนะคะเพราะอะไร มีโรคประจำตัวอะไรไหมอย่างนี้ค่ะเนาะก็เป็นหืดหอบนี่แหละค่ะนะคะ อ่าพวกหืดหอบพวก ความดันพวกอะไรเนี่ยมันต้องระวังนะคะห้ามอดนอนด้วยนะคะห้ามอดนอน ข่าวคุณพ่อของลุงพลก็ประมาณเนี้ยคุณลุงพลก็ไปดูแลพ่อติดเตียงเลยนะคะไปดูแลพ่อติดเตียงเลยนะ ก็ข่าวต่อมาค่ะอัปเดตข่าวต่อมาคือ ข่าว น้ากระแตนะคะน้ากระแต คุณน้ากระแตค่ะฝากมาถาม เอฟ ซี ว่า ถ้าหากคุณนะคะบังเอิญคุณขับรถผ่านไปแล้วคุณไปเจอที่เขาจัดงานจัดงานศพอยู่นั่นเองค่ะนะคะ คุณจอดรถลงไปเนี่ยคุณจะไปทำอย่างไร หนึ่งคุณจะไปหัวเราะเยาะ นะคะแบบซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสองคุณจะไปแสดงความเสียใจด้วยเออเสียใจด้วยนะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย สาม คุณจะไป พูดจาซ้ำเติม อะไรยังไงไหมไปซ้ำเติมอ่ะพูดจาซ้ำเติมให้ผู้สูญเสียเขาเสียใจอะไรเงี้ยหรือพูดใส่กันแน่กันแหน่อย่างเงี้ยคุณจะเลือกเอาข้อไหน ถ้าเป็นคุณล่ะนะคะถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเอาข้อไหน แล้วมาคิดกลับกันว่าถ้าเป็นคุณเป็นผู้สูญเสียคุณเจออย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไง เหมือนว่าเขาอยากจะบอกว่าผู้สูญเสียหรือครอบครัวของพ่อแม่น้องชมพู่หรือตัว พ่อแม่น้องชมพู่หรืออะไรเงี้ยเจออยู่อย่างเงี้ยเหมือนว่าเจอคอมเมนต์เจอคำว่านะคะนาแต่บอกเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีไปว่าไปซ้ำเติมหรือไปเขียนแบบหยาบคายอย่างเงี้ยความรู้สึกเขาจะยังไงให้คิดดูบ้างนะคะ คือนาแต่ก็จะมาพูดอยู่ประมาณนี้แหละค่ะว่า ให้เข้าใจด้วยว่าผู้สูญเสียน่ะเขาจะรู้สึกยังไงทำไมชอบมาคอมเมนต์ซ้ำเติมแล้วก็ว่านะคะเนาะเขาอยากให้เข้าใจนี่คือฝากถามว่า ถ้าคุณไปเจองาน ที่อื่นอ่ะของคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวพ่อแม่น้องชมพู่คุณจะไปพูดยังไงคุณจะไปแสดงความเสียใจหรือคุณจะไปนั่งหัวเราะเยาะหรือคุณคุณจะไปพูดจาซ้ำเติมนะคะนี่คือน้ากระแตถามนะคะฝากถามมานะคะเนาะ ส่วนนะคะ คุณแม่น้องชมพู่ก็ออกมาขายเสื้อผ้านะคะอัปเดตขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะในเพจนะคะก็เสื้อคลุมสวยมากเลยค่ะมีแต่สวยๆนะคะไปติดตามดูเพจแม่น้องชมพู่ได้นะคะเนาะแกก็ไลฟ์ขายเสื้อผ้าขายผ้าคลุมไหล่ขายพวกผ้าถุงกระเป๋า ส่วนคุณยายสมควรคุณแม่ของป้าแตนนะคะก็ไปตัดหน่อหวายค่ะมาปอกขายเอออันนี้เนี่ยแหละมันทำให้นางนึกถึงพ่อค่ะนึกถึงบ้านพ่อนางก็ชอบปลูกหน่อหวายค่ะปลูกหน่อหวายแล้วเอามาแกงกินมันอร่อยอุ๊ยของคุณยายสมควรมีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะเออมีแต่หน่อใหญ่ๆนางนี่ทำให้นางเห็นแล้วอยากจะไปเหมาเลยค่ะคุณยายจ๋ามันอยู่ไกลเหลือเกินนางอยู่แคนาดานางอยากไปอุดหนุนนะคะอยากไปเพราะนางอยากนั่นเองค่ะอยากแกงหวายใส่ย่านางเยอะๆนะคะใส่ชะอมไปสักหน่อยใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะเห็ดดำเห็ดผึ้งหวานเห็ดละโงกอะไรก็ใส่ลงไปเนาะแล้วก็แกงใส่กับนะคะ หน่อหวายเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะคะนางอยากค่ะนางอยากนะคะ <laughs> ก็นี่แหละเห็นคุณยายนั่งปอกหน่อหวายนะคะมีแต่หน่อใหญ่ๆนั่งนับอยู่ <laughs> นั่งนับอยู่มีแต่หน่อใหญ่ๆนะอยากด้วยเลยค่ะอยากนี่ก็เป็นข่าวคราวครอบครัวของ ครอบครัวของ รวมๆแล้วก็คือของคุณป้าแตนนั่นแหละนะคะครอบครัวเดียวกันนะคะแม่น้องชมพู่คุณยายสมควรน้ากระแตฝากบอกฝากถาม เอฟ ซี นั่นเองนะคะ เนาะก็เป็นประมาณนี้นะ มาช่วงตอบคำถามของนางนะคะ นาง ขอตอบคำถามข้อที่หนึ่งเลยนะคะที่ พูดมาว่า คำถามดราม่านั่นเองค่ะที่ไปคอมเมนต์ในคลิปของนางนะคะว่าที่ทำคลิปเนี่ย สรุปเพื่อยอดวิวใช่ไหม ที่ทำคลิปเนี่ยสรุปเพื่อยอดวิวใช่ไหม นางก็เลยจะตอบว่าใช่ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี จ๋าฝากแชร์คลิปให้นางด้วยเยอะๆนะคะนางอยากได้วิวเยอะๆอยากได้ เอฟ ซี มาติดตามเยอะๆค่ะนะคะ ตอบคำถามในไลฟ์สดค่ะในไลฟ์สดเมื่อวานนี้เองนะคะสดๆร้อนๆนะคะ บอกว่า เวลานาง ดูไพ่น่ะนะคะทำไมไม่ตั้งตั้งกล้องขึ้นอย่างนี้จะได้เห็นทั้งตัวเลยอะไรเงี้ย มันเป็นแคบๆค่ะเวลานางดูไพ่นางต้องแผ่ไพ่ออกแผ่หลาออกอย่างเงี้ยมันเลยเห็นไพ่ไม่หมดทุกใบค่ะนางก็เลยต้องอยากเห็นหน้านางนางก็จะขยับขึ้นให้ดูบ้างแล้วก็เอาลงให้ดูบ้างนะคะเพื่อความชัดเจนนะคะ เอฟ ซี จะได้เห็นไพ่หมดค่ะนะคะ เนาะเห็นไพ่หมด ข้อต่อมานะคะบอกว่าทำไมไลฟ์นางจังไลฟ์นานจังนะคะมีอะไรแปลกๆแล้วนะ มันจะแปลกอะไรคะ ชักจะแปลกๆแล้วนะทำไมไลฟ์นานจังวันนี้นะคะ มันไม่แปลกหรอกค่ะนะคะ นางปกติถ้านางจับไพ่ดูดวงเนี่ยนางไลฟ์นานอยู่แล้วเพราะว่า นางสงสาร เอฟ ซี ค่ะที่ถามคำถามเข้ามาแล้วมัน มันไม่หมดค่ะขนาดนางไลฟ์นานขนาดนี้ยังไม่หมดทุกคนนะคะ เอฟ ซี น่ะดูให้ไม่หมดนะบางวันนางดูจนหมดทุกคนนะคะนางถึงจบคลิปมิฉะนั้น ถามว่าทำไมนานถ้าจับไพ่ จับแค่ สองสาม คนแล้วก็ลงอ่ะนะคะ มันไม่ได้ค่ะมันสงสาร เอฟ ซี ที่รอคิวอยู่ที่อดตาหลับขับตานอนรอเราอยู่นางจึงพยายามทำยังไงก็ได้ให้นะคะดูให้ เอฟ ซี ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะนะคะมันไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่านางเห็นคุณเขียนนะคะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเกี่ยวข้องมากับแม่ย่าคำถามแรกแม่ย่าเสียชีวิตหรือยัง นางเลยบอกว่า แม่ย่านางนะคะไม่ได้เสียชีวิตนะคะตอบคำถามให้นะคะ เนาะตอบคำถามให้ อ่ะแล้วก็มีคำถามว่าเหมือนเราพูดเหมือนว่านางดีใจที่แม่ย่าประสบอุบัติเหตุนะคะนางอยากจะบอกว่าแม่ย่านางประสบอุบัติเหตุนะนาง โทรตามนะคะถ้านางนะคะโทรศัพท์มีของนางเครื่องเดียวนะคะมีนางเครื่องเดียวด้วยถ้านางไม่สงสารแม่ย่าไม่รักแม่ย่านางไม่โทรตามเจ้าหน้าที่ด่วนหรอกนะคะ นางก็จะแกล้งถ่วงไปนะคะจนแบบแม่ย่าหนักนะคะเนาะหนักแล้วค่อยโทรตามนะคะจนแบบเหมือนบ้านเราอ่ะเป็นอะไรกว่าจะถึงกว่าจะโทรตามเพราะนางรู้ว่าแคนาดาเนี่ย โทรปุ๊บมาปั๊บค่ะเพราะว่าถนนโล่งแล้วก็มีศูนย์อยู่ใกล้ๆตลอดนะคะมีศูนย์อยู่ใกล้ๆนะคะนะ อ่าเข้าใจนะนางรักเป็นห่วงแม่ย่านางนางไม่ นะคะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะถ้านางคิดอย่างนั้นอ่ะ เนาะไม่ได้ไม่ใช่คนแล้วค่ะไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่นางด้วยนะคะตอบคำถามให้แล้วมาตอบคำถามต่ออีกนะคะ ก็ มีคอมเมนต์ต่ออีกนะคะว่า ดูดวงทำนายดวงเนี่ยสรุปก๊อปปี้ของคนอื่นมาใช่ไหม เหมือนเหมือนก๊อปปี้ของคนอื่นมาเลย ที่ไปถามที่ว่านางดูดวงของอ่าท่านนายกตู่นั่นเองค่ะ ค่ะนางก๊อปปี้มา นางก๊อปปี้มาจากอาจารย์นางค่ะจากตำรานะคะจากตำราที่นางนั่งถือนั่งยกหรือว่าเวลานางจับไพ่ดูดวงแล้ววางอยู่เป็นเล่มๆนั่นแหละค่ะนะคะนั่นคือตำราตามตำราโหราศาสตร์แล้วก็อาจารย์ของนางก็คือผู้เรียบเรียงนะคะบทลงในเล่มตำรานั่นเองค่ะและนางก็ก๊อปปี้มาจากนั้นละค่ะไม่มีใครไปนั่งคิดแล้วพูดออกมานะคะทุกคนต้องเรียนตามตำรานะคะตำราเลขโหราศาสตร์มาตั้งแต่โบราณโบราณแต่ตำราแต่ละเล่มความแม่นยำมีอยู่ในเล่มของมันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเล่มไหนบางทีนะคะอย่างอาจารย์ดังๆนะคะจิตคอนเฟิร์มเนี่ยก็มาจากตำราหมดนะคะบางทีไปถึงกลับไปเอาตำราของเขมรมาด้วยเพื่อเอามาให้เราดูว่าเออมันแม่นไม่แม่นเรามาเปรียบเทียบเรามาดูเรามาใส่ดูนะคะแต่ละเล่มแต่ละอาจารย์เป็นยังไงนะคะของนางนางก็เอามาจากตำรานะคะตำราโหราศาสตร์ไทยนั่นเองค่ะนะ อ่า ก็ตอบแล้วนะว่านางก๊อปปี้มาค่ะเนาะเอามาจากตำราและก็เรียนมานะคะต้องมีอาจารย์สิคะถ้าไม่มีอาจารย์เราจะมาทำได้อย่างไรตอบคำถามให้แล้วนะว่าก๊อปปี้มาจริงๆค่ะตามตำราค่ะ ข้อต่อมานะคะ ตอบคำถาม ของในไลฟ์สดนะคะ คำถามที่เพื่อนบอกว่า ทำไมนั่งอยู่ตรงไฟมืดๆขมุบขมุบนะคะอยู่ตรงมืดๆขมุบขมุบ แล้วก็ เขาก็นางก็เลยอยากจะบอกว่านะคะห้องนางมันไม่ค่อยสว่างค่ะมันไม่ค่อยสว่างมันก็เลยมืดแล้วแต่นางจะได้สถานที่ตรงไหนนะคะเหมือนที่นางบอกถ้า เอฟ ซี ประจำนางจะรู้ว่าถ้านางได้ที่สว่างอย่างเงี้ยนางก็จะอยู่ที่สว่างมันแล้วแต่จังหวะแล้วโอกาสที่นางจะได้นะคะถ้าอยู่ในห้องนางก็มืดค่ะนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยสว่างค่ะเนาะ อ่ะต่อมาค่ะพอนางเปิดหน้าต่างให้แสงเข้านะคะมันก็ จะเป็นจุดๆลายนะคะก็บอกว่านะคะ อ่ะมันไม่สวยนะคะมันน่ากลัวนะมันน่ากลัวแต่ก็ดูแล้วมันก็โอเคนะแต่คุณก็ไม่รู้จะพูดอะไรนักหนานะคะนะก็ขอบคุณนะคะที่มาแนะนำต่อมาค่ะคุณก็เลยพูดว่านะคะคอมเมนต์ต่อนะคะตอบดราม่านี้เลยนะคะ นี่ค่ะ คุณรันมานะคะคุณรันมาอิ โดจินะคะเนาะ ที่มาพูดว่านางทำที่ว่านางอยู่ที่มืด ขมุบขมุบอย่างนั้นอย่างนี้อ่านะคะที่พูดอยู่นั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็มีหลายข้อความมากนะคะจนมี หลายข้อความจนมีคนส่งไปให้นางดูว่าคนนี้มากวนหรือเปล่านะคะ มีคนมาถามนางว่านางคนนี้มากวนหรือเปล่านะคะก็ นะคะระวังนะ นี่ค่ะนะคะ ระวังนะแม่ย่าจะคิดว่าที่แกอุบัติเหตุ กิ่งไม้หล่นใส่เพราะเจอมนต์ดำจากแม่หมอ นางอยากจะบอกว่า แม่ย่านางเป็นฝรั่งค่ะเป็นฝรั่ง เขาไม่รู้จักคำว่ามนต์ดำคูณใสนะคะแม่ย่าไม่ใช่อ่า ไม่ใช่คนไทยนะคะไม่ใช่คนอ่าประเทศทางโน้นนะคะพี่น้องทางเขมรนะคะ เนาะแกไม่รู้จักหรอกค่ะไม่รู้จักมนต์ดำคูณใสนะคะแม่ย่านาง แต่ว่าที่คุณมาพูดเนี่ย คุณมาพูดเพื่อ ให้ เอฟ ซี นางนะคะคิดตามคุณว่านางน่ะเอ๊ะเล่นของหรือเปล่าเพราะนางดูดวงดูตำราใช่ไหมนางอยากจะบอกว่านางไม่มีหรอกค่ะมนต์ดำคูณใสนางไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์แอ นางลูกศิษย์ตามตำราโหราศาสตร์ไทยนะคะนางธรรมะนางไม่ใช่สายอรรถธรรมนะคะนางลูกศิษย์พ่อตู้ไม่ส้นนางนะคะมีแต่ช่วยคนคู่คนรักษาคู่คนนะคะแม่ย่านางประสบอุบัติเหตุนะคะถ้านางไม่รักแม่ย่านะคะไม่ห่วงแม่ย่านะคะนางไม่โทรตาม เจ้าหน้าที่นะคะรีบมาปฐมพยาบาลด่วนหรอกนะคะนางก็จะถ่วงเวลาอยู่นั่นแหละเพราะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวนะคะที่นางเป็นคนโทรตามนะคะสามีมาด่วนโทรตามรถเจ้าหน้าที่นะคะโรงพยาบาลมารับ แม่ย่าด่วนนะคะนางนะคะเป็นคนโทรตามนะ นางถ้านางใจร้ายนางก็ปล่อยให้แม่ย่านอนจ้องง้องอยู่นั่นแหละค่ะไม่โทรตามหรอกค่ะนะคะเพราะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวหรือนางก็จะแกล้งว่าโทรแล้วนะคะแต่ไม่โทรจริงนะคะเอาไว้ตั้งนานแล้วค่อยโทรนะคะถ้าคน นางอยากจะบอกว่านะคะ นางไม่ทำคุณใส่ใส่แม่ย่าหรอกค่ะถ้าจะทำนางทำใส่คนที่มาก่อกวนนางมากกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้นางมา ตอบคำถามมาบอกข่าวนะคะ บ้านกกอกความคืบหน้าเป็นอย่างไรเรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วก็มาตอบคำถามในคลิปของนางเองเรียบร้อยแล้วนะคะว่า นางไม่มีเวลาหากนางมีเวลานะคะนางก็จะตอบคำถามให้นะคะที่ถามมาเพราะนางต้องใช้เวลาเนาะแล้วนางก็ทำงานนะคะสวดมนต์ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะทุกวันที่นางสวดมนต์เวลานางทำสวดมนต์กิจกรรมของนางนางก็ใช้เวลานานนะคะมิฉะนั้นต้องเข้าใจนางเนาะสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามนางค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ของนางทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักขอให้สุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำร่ำรวยๆสาธุสาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกแล้วค่ะ เดี๋ยวนางจะไปตำน้ำพริกแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะนี่น้ำพริกของนางอุ้ยอุ้ยอุ้ยเผาพริกแล้วจะไปตำน้ำพริกแล้วนะคะ
Look at that.